อ้าวไหนพวกมึงสองตัวน่ะจะแดกอะไรไหนบอกกูมาดิ
อ้าว ก็เฮียขายอะไร
ก็กูขายข้าวมันไก่
ก็มากินข้าวมันไก่ดิ
เออก็เอาข้าวมันไก่มาแดกไงเฮีย
อย่าให้หนวดผมกระดิกนะ
ทำไมมึงจะขี้ราดกางเกงยังไงแล้วหนวดมึงกระดิก
ผมสั่งอย่าง เฮีย ฟังไปอีกอย่าง
ทำไมสรุปยังไงอ่ะ
เฮ้ยไปเพื่อน หาแดกข้าวกันเว้ยวันนี้
โอ้
ร้านเนี่ยแหละเพื่อนร้านเนี่ยแหละเหมยจงข้าวมันไก่
เหมยจงข้าวมันไก่
ไปเพื่อน
ไปสั่งเลย
ไป
ไป
เดี๋ยวเลี้ยงเองวันเนี้ย เอาข้าวมันไก่2 จาน
ค่ะอย่างก้นซับไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำไหนครับผมจะแดกตอนนี้แล้ว
ค่ะเขายังกำลังไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
พาผมไปหาเจ้าของร้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะ
เอาว่าไง
ลูกค้าจะกินข้าวมันไก่ค่ะ
เอาโอ้ยก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนไม่ได้หรือไงบอกเขารอไปก่อน
ผมจะแดกข้าวเว้ยเฮ้ย
ออกมาได้แล้ว หิวแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
โอ้ยกู แม่งไม่มีความสุขเลย โอเคเดี๋ยวกูออกไป อะไรกันนักกันหนาวะ
จะแดกข้าวมันไก่ช้าว่ะ
อ้าว ลูกค้าเหรอ ทำไมเขาจะทำอะไรอ่ะ ยังไง
ก็จะมากินข้าวมันไก่
โอ้โหรอหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้สั่งข้าวมันไก่แล้วไม่มีใครทำให้เนี่ย
โอเคโอเคมา
โอ
โอ้ย้มา
ย
โอ้ย
จากไหนกันวะ อ้าวไหนพวกมึงสองตัวน่ะจะแดกอะไรไหนบอกกูมาดิ
อ้าว ก็เฮียขายอะไร
อ้าว
เฮียเปิดร้านขายอะไร
ก็กูขายข้าวมันไก่
ก็มากินข้าวมันไก่ดิ
เออก็เอาข้าวมันไก่มาแดกไงเฮีย
มันรอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ยคนเขาหิว
หิวแล้ว
โอ
ข้าวเฮีย้
กูจะไปทำธุระส่วนตัวนี่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
สรุปแดกข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
จัดไปตีข้าวมันไก่มาให้ลูกค้าหน่อย2 จาน อ้าวตีลูกค้าเข้าร้าน รับด้วยโต๊ะ4
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นฮะมาเสิร์ฟแล้วฮะ ได้แดกแน่นอน แดกให้อร่อยนะฮะ แดกให้อร่อยฮะ
น่าแดกกว่าเพื่อนร้านเนี้ย เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นปล่อยแม่งไปก่อนปล่อยแม่งไปก่อน แดกเพื่อนแดกแดกแดก โอ้โหแม่งเอ้ยน้ำจิ้มหกว่ะเพื่อน
ทำไง
สั่งใหม่ไหมล่ะ
สั่งเลย
เฮียเฮียเฮียน้ำจิ้มหกเฮีย จิ้มหกเฮียจิ้มหก
ไอ้ห่า กูให้ไปถ้วยหนึ่งมึงจะล่อหกเลยเหรอปกติเขาก็แดกกันคนละถ้วยอยู่แล้ว มึงจะเอาหกเลยเหรอกูจะปวดกระบาลไอ้คู่นี้มาจากประเทศไหนวะ เปิดร้านมาเจอแบบนี้กูไม่อยากจะค้าขายหาอะไรทั้งนั้นน่ะ แดกก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเอ้า
เฮียกวนตีนผมปะเนี่ย
กูจะไปกวนตีนมึงทำหอกอะไรวะ
ผมบอกน้ำจิ้มหกอะเฮีย
อ้าวแล้วกูฟังอะไรผิดพลาดหรือเปล่ากูก็จัดให้มึงหกอะ อะไรอีกอะ
เฮีย ฟังผิดหรือเปล่า
ทำไมอีกเนี่ย
อย่าให้หนวดผมกระดิกนะ
ทำไมมึงจะขี้ราดกางเกงยังไงแล้วหนวดมึงกระดิก
ผมสั่งอย่าง เฮีย ฟังไปอีกอย่าง
ทำไมสรุปยังไงอะ
มันคนละหกนะ
โหแล้วมึงก็ไม่บอกกูตั้งแต่แรกไอ้ห่ากูก็เข้าใจผิดนั่งลงไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนใจเย็นใจเย็น
สรุปคนละหก
เออ
มึงบอกกูตั้งแต่แรกมันก็จบไปแล้ว ไอ้ห่ากูต้องมาเสียเวลากับพวกมึงสองตัวเนี่ย
โอ้ ยมันคนละหก เร็วเฮียเร็วเร็ว
แม่งกูละ ปวดกระบาลกับคู่นี้ อ่ะแดกกันซะ กูก็เพิ่งเคยเห็นข้าวมันไก่จานเดียวล่อน้ำจิ้มคนละหก
มึงสั่งอะไรผิดปะวะ
ก็กูบอกว่าน้ำจิ้มมันหก
สงสัยแม่งไม่เข้าใจมึงดูดิ
แล้วมาเอาน้ำจิ้มมาหก
ช่างแม่งแดกไปอย่างเงี้ยแหละเพื่อน
เออ
ไปแดก น้ำซุปกูหกว่ะเพื่อน
แล้วมึงจะรีบกินไปทำไมวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสั่งใหม่เว้ย
ไปบอกเฮียมา
เฮียเฮีย น้ำซุปหกตอนเนี้ย
อะไรอีกแล้ว
น้ำซุปหก
น้ำซุปอีกหก
เออน้ำซุปหกเฮียด่วน ด่วนเลยด่วนเลย
มาโอ้ยแดกก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง ไอ้ห่า มากวนประสาทกูแต่เช้า รีบๆแดกรีบๆใส่หัวออกจากร้านกูด้วย แดกซะ กูเลย
ว่าแล
ปวดกระบาลไอ้
เนี่ย
้ว
ห่า
จริงเห็นก็ ถึงอยากโกอินเตอร์เนี่ยอู้ภาษาไทยอ่ะ
ถึงว่าอู้เมืองแต่แรกก็ดีละ
ก็แน่กะ เจ้าของร้านมันเลยฟังผิดอ่ะ
ลิงน่าจะโกอินเตอร์โกอินเตอร์เนี่ยเป็นไง
ก็เนี่ย
บอกน้ำตุ๊บคว้ามันก็มามันก็หูแล้ว
ก็แน่กะก็แน่
แล้วกำนี่จะกินหมดก่อนแหมนะ
ก็แน่กะใครไปกินหมด
แหมนี่ละปวดหัวแง่วเนี่ยกำนี้อู้เมืองเนอะ
หยุดก่อน คิงคนเมืองทั้งคู่ค่ะ
เออ
ครับ
เออ แล้วคิงยังมาบอกฮะ
ผมก็นึกว่าเฮียแบบคนไทยไง
คนไทยห้าคิงอย่างคิงพอแน่ฮะยังเปิดเขาเริ่มเนี่ยมันคนไทยห้าคิงอย่างไอ้คิงเขาเนี่ยมาเปิดเนี่ยค่ะ แปลว่าคิงสองตัวเป็นคนเมืองร้อยก่อน
คนเมือง 100% นะกะ
ก็
โอ้ยคิงเขาก็ยังบาสื่อสารไอ้คิงดีๆ แต่งมาอู้กำไทยน้ำจิ้มหกน้ำจิ้มหก
ก็เปื้อนผมมาเฮียมันโกอินเตอร์จะอู้กำไทยอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ยคิงเขายังบอกอู้น้ำจิ้มฟ้า
แหมนี่ก็ลืมกึดนะเพื่อนเนาะ
เออ
โอ้ ปอบ้ามาปะคนบ้านเดียวกันเอาอย่างนี้ก็ม่วนกันก้าบันเทิงเอา
เอา
เออ
มาสั่งมาแหม
มื้อนี้เลี้ยงแล้วก็
มือนี้ ได้กะมาของเมียหรอ
นึกว่าจะเลี้ยง
ได้
เออ
ไปเลี้ยงไงของมันมีต้นทุนหรอมาจะเอาอย่างสั่งเพิ่ม
โอเคมันเป็นยัง
เด๋ยวเฮียจะจ่ายให้สู่เขา
ตั้งเหรอี เอามาแหมสองชุดอะเอาเนี่ย
เอาแบบอิ่มสองชุด
ข้าวมันไก่แหมสองชุดมา
เออ
โอเคตีข้าวมันไก่ไปสองชุดเนอะ
เลย
มาครับมากินข้าวมันไก่ด้วยกันครับ และนี่ก็คือข้าวมันไก่ไหหลำชื่อร้านเหมยจงเปิดบริการตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง3 โมงแลงครับ ร้านตั้งอยู่ บนถนนเส้นเสมิง มุ่งหน้าไปสารภีครับ ก่อนถึงต้ามะอีฮะวัดต้ามะอีฮะมากินข้าวด้วยกันครับขออนุญาตนะครับ นี่เลย น้ำจิ้มสูตรรสเด็ดเนอะน้ำจิ้มรสเด็ดครับบอกว่าจะเป็นไก่สับไก่ต้มไก่ทอดเครื่องในมี ทุกอย่างครับ มาขออนุญาตนะครับ ลามอลุงชัย
อืม
เบิ้ลเบิ้ล ข้าวมันไก่ไหหลำสูตรสิงคโปร์ เซาะกินยากนะครับสำหรับ ข้าวมันไก่ไหหลำ นอกจาก ข้าวมันไก่แล้วนะครับทางร้านเพื่อก็ยังมีขนมจีบ
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะฮะ ของทานเล่นครับของกินเล่นครับสำหรับท่านใดถ้าอยากเข้ามากินข้าวมันไก่สูตรไหหลำดั้งเดิมนะครับสิงคโปร์รับเฉพาะนี่เลยครับที่ร้านเหมยจงข้าวมันไก่ร้านเป็นตั้งอยู่ในปั๊มPT 7หางดงฮะ บนถนนเส้นเสมิงมุ่งหน้าไปสู่สารปี
สารปีครับก่อนถึงวัดท่าไมอี้ครับผม
ย้ำนะครับก่อนถึงวัดต้ามาอี
แม่นครับ
นะครับไปสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจากลากันไปก่อนเพราะว่าลูกพี่ผมน่าจะง่วงเหงาหาวนอนแล้วฮะ โอเคจะไปลืมมาแวะอุดหนุนกันตัวนะครับ ทางร้านเปิ้ลมีของกินเล่นให้เขาตัวบอกว่าจะเป็นขนมจีบหรือว่า
หมูสะเต๊ะ
เมะสตูเมะสตูโอเคป่ะบันเทิงกันละบ๊ายบาย
จืด ปล่อยเส้น แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหั้นเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว